หืมหืม หืม หืม เจ้าอยู่ในสาย เจ้ากินแล้วข่าวเนาะ หืม <coughs> แม่กินอยู่มามันแม่ เออบ่แม่นมาครั้งมันแม่
กินจะใส่ว่าแม่
เอออีแม่เราบ่อยากมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง อ่ะ
อืม
บ่เป็นหยังคันแม่
โดยลูกหลานคำแพง
ห้องยังเนี่ย
มากำลังเธอเอาไว้อันหนึ่งบ่
ก็มีหลายอันอยู่นะ
สี่หึสองตัว
อย่างซองบ่
อืมอย่างสอง ลิ้นเอาไว้ ใส่ออกหมดแล้ว
อืม
ฮะ
อืม
เหลือแต่ยังเนี่ย
คล้ายๆพวกอันนะ รีดบ่ รีดบ่นี่นะ
เออตับนะว่าเห็ดตับหวานกิน
พักใส่ดอกอืมผักกาด
อืม ใส่ดอกใส่ผักบัวเด้ดอกผักบัว
หนูหน่อยบอกมาเขายังงงเลย
กับกล้วย กับกล้วย
สวัสดีพี่น้อง ปากบุญปาก
เอา
กับกล้วย
มีอะไรขึ้นมาผัดได้กิน
คือว่าสู้สิไปหาสาผมใส่หยังกับไปทำไมสู้
อืม ไปสู่ไป
เฮาสะ เฮาซาแล้วหรือได้เอื่อย
เอา ฮะ บ่
สู้สิใส่หัวไปแล้วก็ใส่หัวไปสู่
อืม
ไม่ไปค่ะหนูสาแล้ว หนูมีแต่จะรอรอกินของของพี่พี่กินแล้วกินอีก
เปิดเลย
กินแล้วก็ไปขี่ไว้ให้กูจ่ายค่าขี่สู้นี่
อืม บ่ยอม
มันโพดมันโพ ห้องแล้วนะเคียง
เออ ไหน
กกทางภูกกมาหุงผูนั่น อาหมากน้อย
เนื้อ
ไม่ใช่
เนื้อ
มาทางนี้แล้ว
กบมึงจี้เนี่ยหมากเนื้อนั่น
ไม่ใช่ มาหุงสิบ่มีกินเลยนะสูยามแรงนะ
มันสิบ่เบิดนอนนอนเที่ยงเขานั่นเลยเฮ้ย
เอา <coughs>
สิเก็บมัน พักตั้งสายไปขายให้เจ๊อยู่ อยู่กลางเฮือนหัวมีมา
บ่ได้เก็บไปให้หน่อยในมื้อนั้น
เก็บไปของบักใหญ่ เจ๊กันมาสั่งอยู่ ไม่เก็บมานี่ได้เฮ้ยมาว่ะ
มันสั่ง
อืม บ่ต้องตัดแต่ว่า
เขาว่ามันมีพยาธิบ่
น้าใส่
อ้ายเอี้ยง เอี้ยงมึงกินดิบใช่ไหม หยุดเลยนะ
เรื่องลงเอียงลงอ่าวแล้วนะในขู่สองขู่
อืม
มันหมักอาบน้ำคือยัง
อย่างเป็นพวงเนาะ
อืมอย่างเป็นพวง
ตัดกับตัดก็ได้แต่ว่า
ตัดตัด
เห็นมันก็ย่างขายพวงละ
อย่าว่าเราพวงละขอ ขายเป็นข้อ
ข้อละยี่สิบ
เฮ้ยเอาพักยังกินนะ
ฮะ
ตำหู
มันสิบอะไรหรอจังเลย
บงเอาอยู่บ้ง
อืม เอี้ยงหยุด เอี้ยงมันจะแดกไส้เหรอลูกเอาจะกินไส้เหรอลูกหล่าคำแพง
อืม
พูดไม่พอเดี๋ยวเอี้ยงมันสิจำมาเลยพี่น้อง
ยัง
<laughs> มาได้นะ <laughs> มันสิว่าอ้ายพ่อพ่อแดกนั่นแดกนั่นพันจะ
ถ้ามันว่าเพนนี่เตสิขาดเนาะ
เออคันซ้อนความ
อืมแบบว่าได้ยินได้ยินคนเว่ายังเลยเว่านำหั้นนะ
ตายแล้วนะกู อืม เบิดแล้วนะกูนี่ มันสิขายหนา ลูกหลานคำแพง
จะน้อยอันจะน้อยทีมงานมาหลายๆผันมากินกันเซลๆผัด
อ้ายลูกหลานคำแพง อืม บ่กูน่ะสิซ้อนเห็นแต่มันด่าทีมงานนี่แหละกู
เออ
<coughs> สิแตกแล้วขี้ขี้แล้วสิแตกกูสิว่าแนวนี้นะ
เป็นอลีแต่สิขากนอกมานะสิแตกแล้วขี้สิแตกแล้วขี้อยู่เขาก็สิว่ามันว่าเอายัง
อืม อืม <laughs>
ที่แตกแล้วพ่อบอกให้ว่า
อืม อืม กูสิบอกให้มันว่า มาแล้วมาแล้ว มันสิแตกแล้วขี้ สิแตกแล้วขี้อันนี้นะ
มันพังเด้อไอ้หีบ มันพังในเวลาจะว่านะ
น้ำตาลกับเบิร์ดอีหยังแหน่เบิร์ดนะ มึงกระถ่ายมันทะล่างมันตัวนี้
น้ำตาลกับเบิร์ดแป้งนัวน่ะยัง
เออปลาแดกยังอยู่เนาะ อันนั้น เข้าตลาดไปเข้าตลาดตัวที่บ่เคยอันเคยซื้อพวกนี้นะ จนนับสิว่ามาว่าเบิร์ดสิว่าจะให้กูฝากไปเองบ่ว่า
อืม
บ่ แป้งนัวกับพวกมึงใหญ่นี่
แป้งนัวน่ะบ่ทันระเบิดง่ายดอก
อัน น้ำมันหอยเบิร์ดเดี๋ยวนี้เนาะ
เออน้ำมันหอยมาหมดเมื่อวานบ่
คิดฮอดอัน แมคโครสุรินทร์เด้ เบาๆพี่น้องเอ้ยแป้งนัว
บ่ อืม
คิดฮอดแมคโครสุรินทร์เวลาเอาไปนะเราซื้ออัน มาเป็นแกลลอนน้ำมันหอย
เอาซื้อไปสามแพ็คเด้
แซ่บแน่นอนพี่น้อง
อันนี้มันเป็นยังไงวะ จิ้มแจ่ว
อืมอืมเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิออกไปย่างอยู่นอก
บ่ไหว
ไม่ไหวจริงๆค่ะ ถ้าจะไม่ได้กิน ต้องไปย่างข้างนอกนะอ่าตัวยาวพูดแล้วแหละกู บรรดาสัตว์เลี้ยงวิ่งเต็มเลยข้างนอก มันคือยาวออกหยวกเงียกๆอยู่วะ เขาย่างกันแบบนี้เลยติ บ่
เออเขาตัวอย่างนั่นไง
เอา ถ้ากินนำกันเด้อพี่น้อง
โมเมนต์ก็ซื้อได้พี่น้อง
แกล้มเบียร์พี่น้องโอ้ย โซซื้อเบียร์มา มาอวดอีกระเทยหัวโปกนั่นมันหายไปสาย
ไล่สดหมอคือสีหาเอาดองลงมาเนาะ
อืม
ไล่สดให้หมอเห็น
มันบ่ได้เป็นเพื่อนกู
เออ
เฟซใหม่มันนะกูบอกมันแล้วว่ามึงบ่ต้องแอดมาหากูเด้อ
เมื่อวานนี่ได้หมอว่าเฮ้ยอันกูอยากได้เฟซมึงหมอว่ะ
อืม
กูเป็นแล้วเขาบอกกูบ่ซื้ออ่ะหมอยังว่าอยู่ได้
เอาสีขาวมาสั่นให้ด้วย
สุภาพข้ามายังก่อสู่
โคมสีขาวน่ะ
เอ้า
สบายดีพี่น้อง
เจ้ามายังลูกหลานคำแพง
บอกก่อนมายัง
มา หืมก็กวดกับปลายชายเออผม เอา
ช้านะคะ
อืม
สบายดีป่ะลุง
บอกว่าสกินตะโก มันโผดมันโผเลยได้ซูนี่เนาะ
ปกติมันไม่เคยขึ้นมาในดำ
อืม มันขึ้นมายังวะมื้อนี้ อืมปกติแล้วมันลมมัน หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เงียบ
อืม
มันก็เลยพากันขึ้นมา
เสียงสนั่นอยู่
อื้อหือ ซุปไปแล้วละครึ่งหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
มีแขกมานั่งถ่ายพี่น้อง
แซ่บแน่นอนล่ะ
ห้วยจ่อย
อืม
แล้วมานั่งสำรองกิน
อืม
หน้าสงสารครับ แขกก็ไปได้อีต้นมัน
อืม
อืม
มารอกินเลย
ลืมสั่งเอาเบียร์มา
เอ้ย
เบียร์กระป๋องอะนะ
มีอยู่เด้อ
นั่นแหละ อืม
เอาหมดนะฮะจึงไม่เอา
เออนะ
จะได้เด้
พอขาเลย
ฮะ
เอาเอา
อาจจะปอง
เอาจะหาปองนี่
โอเคจัดให้
ปองเท่าไหร่ก็สิบพัน
สี่พัน
เออ ใช่แต่ว่า
มันสิโขกันติ
บ่ขู่กันมันกินน้ำกัน
เออกันหลายดีเนาะ
มันสอนะ
เอาไปเอาไปมา
ห้องเมียมานำเด้อ
ฮะ
จ่อยเนาะ
เออมาสภา มันอยู่หรือวะ
แต่บ้าเห็นมันกว่า
เดี๋ยวมันบ่อยู่สิ
แปลมาแปลมาแปลเบียร์มาก่อนหาปอง เออเอาหกปองก็ได้หกปอง
โดย โดย
พี่น้อง แซ่บแน่นอนแหละพี่น้องเอ๋ยสิบอกให้
เกียร์เสด็จเดี๋ยวมันสิเหมือนหูดังดีบ่เนาะ
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บใด ไส้ย่าง อืมโอ้ยไปตามมันสิแตกสนะ มามามาพี่น้องมากินนำกัน มาเลยจ้า